เฮ้ย เป็นไรวะ
ขี้เกียจฟาร์ม Blox Fruits อ่ะ
ขี้เกียจฟาร์มกันเหรอ งั้นก็นี่เลย Deal X Store Shop มีทั้งกล่องสุ่มไก่ตัน ราคา ห้า บาท การันตีความคุ้ม และมีกล่องสุ่ม เก้าสิบ บาท การันตีครบทุกหมัด ผลตื่นระดับโลก สาม แบบสุ่ม และช่วงนี้มีโปรโมชั่นเปิดเทอม สามารถปรับ rate ทำให้ได้รหัสง่ายขึ้น ถ้าสนใจก็อย่าลืมลองมาเติมกันด้วยนะจ๊ะ
ก็มาถึงขนาดนี้แล้วนะครับ ซื้อเถอะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมเองนายไก่ดำอุตะคุงอีกแล้ว วันนี้อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Akuma Pirates เย่ เฮ้ เวลตันที่ห้าร้อย stack ตันที่ห้าร้อยมีผลล่องหน spin ไฟแมกมาแล้วก็แสง อาวุธจะมี Black Beach แฮ่ Black Blade แฮ่ถูกแล้วคาตานะบีเซนโต saber แล้วก็ฮาโลวีนไซแนปเนาะอ่า store ก็มี Black Beach Speed Boat money คูณสองแล้วก็ เอ็กซ์ พี คูณสองราคาเซิร์ฟวีอยู่ที่ร้อย Robux ฉะนั้นเราไปเล่นกันเลยไหน ดูซิเริ่มมากด E ที่ set spawn point โอเค happy ทำทำไมก่อน ไหนมาดูที่ stack ซิเอ้ย stack สวย ว่า Inventory อ่ะฮะ Setting โอเค มีโค้ดด้วยเหรอ มีโค้ดด้วยเหรอเราอะ อืมหันตูดไปดิแอดมินเฮ้ไม่ใช่ นี่คือการปล้นส่งโค้ดมาซะอะไรประมาณนี้ อ่าไหนมามาตรงนี้ซิอันนี้คือมอนใช่ไหมอ่าเวลสิบห้ากลับกลับกลับ แล้วเวลหนึ่งละอ้ายอ้ายเวลหนึ่งหายไปไหนเวลหนึ่งอ้ออยู่นู่น เวลหนึ่งเลี้ยวซ้ายนะฮะเวลเวลสิบห้าเลี้ยวขวา โอเคกด E เพื่อรับ แล้วบอสอะไรมันมันเกิดรัวๆอะไรเนี่ยฮะไหนดูซิต่อยไปเลยเปิบเปิบเปิบโอ้ยทำไมมอนมันต่อยแรงจังวะ เฮ้ยมึงมอนต่อยแรงจังวะโอ้โหแป๊บนึงนะกูไม่ได้ปรับภาพสวยไว้ใช่บ่ โอ้โหไม่ได้ปรับจริงๆด้วย อ่ะให้มันลื่นหน่อยให้มันลื่นหน่อยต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 ่อยเฮ้ยต่อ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 ยโอ้ยกูจะแตกเอาเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวลองทำ quest เสร็จดูซิจะได้จะได้มาเวลกี่เวล ฮึบฮึบฮึบไปอ่ะ ได้มาหกเวลเนาะ ไหนดูซิหกเวลสิบห้า point เฮ้อ ปกติต้องหนึ่งเวลอ่ะถ้าหนึ่งเวลสาม point ก็ห้าเวลก็สิบห้า point อันนี้ทำไมวันแบบหกเวลสิบห้า point ล่ะฮัลโหลอันนี้ไม่แน่ใจ อาจจะเป็น bug ก็ได้ใครจะรู้ อืม อ่าไหนลองกดไปที่ stack แล้วก็อัพก่อนซิได้ทีละสิบเลือดทีละสิบแล้วเนี่ย อืม ไหนไปดูดาบก่อนขอไปดูดาบก่อนดาบราคาเท่าไหร่ กูจะได้เดาถูกว่าเออจะเล่นสายดาบหรือสายผลหรือสายอะไรดี ไม่น่าจะมีปืนหรอกมั้ง เออจะจะได้รู้ว่าจะเล่นสายดาบหรือสายผลปึ๊บ แต่เอาจริงก็น่าจะอัพทั้งคู่อะนะ แค่หา หาที่ซื้อดาบไม่เจอ กูเดินวนเนี่ยคือไม่รู้ว่าอยู่ไหนจริงๆนะไม่ใช่แบบเออรู้แต่ไม่ไม่ไม่เข้าไป จริง ๆ นะ อืม ระหว่างหาดาบนั้นกูรู้สึกเหมือนเจออะไรแปลกๆ ใช่ใช่ไหมใช่แหละ มันมันแปลกๆจังนะ อืม มันคุ้นๆนะฮะ รู้สึกเหมือนค้อนกูเคยเห็นที่ไหนมาก่อน ใช่เลยฮะ มันเป็นยศ <laughs> ทำไมกูหาดาบดาบเล่มเดียวมันลำบากจังนะ กูอยากเป็นสายดาบวิถีแห่งดาบอะ ไม่เจอ อยากเป็นวิถีแห่งดาบแต่ไม่เจองั้นเหรอ เศร้าจัง เอ๊ะ ตรงนี้อาจจะมีแบบไม่มี คิดว่ามีทางไปไม่มีฮะ มันต้องแบบเป็นดาบลับแน่ๆเลยไม่ใช่ แอดแอดมินแบบแอดมินอยู่ในเซิร์ฟเลยนะ แต่เขาก็ไม่ไม่บอก ฉะนั้นเรามาฟาร์มเวลกันดีกว่า อืม นั่นใครน่ะ หน้าตาคุ้นๆเหมือนเราเคยเจอกันมาก่อนไหม ใช่เลย กูเพิ่งเอ่ยถึงเมื่อกี้นี่นะ ใช่เลย <laughs> ใช่เลย หน้าตาคุ้นๆเหมือนเพิ่งเอ่ยถึงเมื่อกี้ นั่นไงฮะแอดมิน ว้าว เอ๊ะเดี๋ยวอันนี้ อันนี้เขาเขาให้เอาให้เขาให้กูตบเหรอ หรือว่านี่เฉย อ๋อ โอเค เอ้ยกูแตก ร้องเลย แต่ก็เขาก็ไม่เยแส นี่สินะ แค่พี่น้องไม่ใช่ จะว่าไปหัวราคาเท่าไหร่วะ ไปดูกันสิ อืม ไหนดูซิ เจอที่สุ่มแล้ว Do you want random fruit? Yes ไม่มีตังค์ มึงไม่บอกกูราคาเท่าไหร่ละเพื่อน เฮ้ย เพื่อน เพื่อน ทำตาปิบๆไว้ ไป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 ทำตาปิบๆไว้ ทำตาปิบๆ เพื่อน ขอหน่อยได้ไหมอ้ายอ้ายขอหน่อย อ้ายขอหน่อยสิอ้าย อ้าย อ้ายเอ่อ กูจ้องขนาดนี้นะอ้ายอ้ายไม่ขอไม่ให้หน่อยนะจ้องแบบ จ้องจ้องหน้าทะลุนะแบบไม่ให้หน่อยได้ไหมได้ไหมได้ไหมกูจ้องเลยนะจ้องแบบจ้องทะลุ <laughs> ทะลุฟักทองเลยว่ะ ได้ไหมอ้ายอ้ายอ้ายขอหน่อยอ้าย อ้าวอ้าวอ้ายอ้ายไปนู่นแล้วอ้าว ไอ้เหี้ยมีผลดีแล้วไม่แบ่ง <laughs> ร้องเลย ไอ้เหี้ยนั่นมีผลดีแล้วไม่แบ่ง <laughs> อ้า ร้องเลย ไอ้เหี้ยมีของดีไม่แบ่งแล้วอ้าย อ้ายจะไปเซ็ตหยอเจ้าตอนคืนนะไม่ใช่สิ โอเคก็ประมาณนี้ละกันนะฮะ อืม ก็เราไม่รู้ว่า ไอ้ผลปีศาจมันราคาเท่าไหร่อะตอนแรนดอมเพราะแม่งไม่บอกอ่ะ เออ ก็ประมาณนี้ละกันเนาะ สำหรับคลิปนี้คงไม่น่าจะมีอะไรแล้ว ไปแล้ว เอ็กซ์ ดี อยากให้เล่นต่อก็นั่นแหละฮะ ทักมาบอกได้นะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว เอ็กซ์ ดี ครับมุ้ย